ไหนก็ถามตกลงหนึ่งล้านบาทจริงไหมคะ
งานแต่ง
อ๋อ
เออ
คิมแกล้งพี่
ต้อง ใครแกล้งนะคะ
คิมมันแกล้งพี่
อุ้ยแล้วพี่แอนไปยอมได้ไงอ่ะ
คือตอนไม่คือตอนนั้นน่ะออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่า
เออ
เนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเราก็คือเพื่อแกล้งให้กำลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่
เออเออ เออ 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 เออหลอกล่อหลอกล่อ เออ พี่แอนก็ทำให้
แล้วก็เอาพี่เอาไปประแฉลงไอจี
อะไรอย่างงี้พี่แกพี่แอนไม่กลัวว่ามันเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วเราแบบเราเป็นผู้จัดด้วย
ใครจะให้ใครจะให้เหอะ
ไม่แต่หลายคนรู้สึกว่าเป็นแอนทองประสม
เออนึกว่าพี่แอนจะทุ่มไง
ใครจะให้นางก็คงคิดว่าพี่แบบ super rich มากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โหไปไม่ถูกเลยทีนี้
ตื่นเต้นว่าค่าตัวคิมล่วงหน้าหรือเปล่า
เออ เออ
โอ้โหเออเนาะจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้หน้าไปแล้วว่าใส่ตั้งล้านหนึ่ง
เอาได้เนาะ เออ <laughs> แต่ขอพี่แอนนั้นไปขอซองใส่ด้วยไงประเด็น
ขออะไรนะ
บอกเป็นซองใส่ด้วยนะ
ตาย
ทองใส
ที่จะใส่ล้านหนึ่งจะใส่ซองใส่อ่ะ
ไม่ใส่ อ๋อใส่ซองใสเหรอ
เออ
โชว์เลยเนาะ
<laughs>
ไม่ได้ เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงาน
เออ
เราต้องให้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาให้
อ๋อ
เราเป็นเด็กน้อยเราก็ให้แบบว่าประมาณ แปดพัน หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
อ๋อพี่แอนใส่
แปดพัน หมื่นหนึ่ง
พี่พี่แอนบอกตรงบอกได้เลยเหรอคะ
บอก
เปล่า
บอกจำนวน
ตัวเลข
เปล่าค่ะ พี่พูดเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็เอาไปลงว่าท้ายสุดพี่ให้หมื่นหนึ่งอีก
ให้แปดพันอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ให้แปดพันอีก
เอ
ขาดสองพันอีก
เออ
อ
ซึ่งจริงๆคือให้มูลค่าเป็นน้ำหกเรือ
ค่ะ
ก็พี่ก็ว่าพี่เป็นของขวัญที่ที่พี่เท่าที่แรงพี่จะ support ไหวอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้ตามฐานะที่
เออ
แต่พี่แอนตกใจไหม
ธรรมดาของเรา
เออ
หลายคนฮือฮากับหนึ่งล้านบาทถ้าแอนผสมให้
อืม
ใช่ คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีการพูดถึงขนาดนั้นเพราะลง story ด้วยไงแล้วนางก็เลอะเทอะมากวันนั้นน่ะ
เออ
หน้าพี่ก็เยินมากว่าพี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ
<laughs>
ถ้ารู้ว่าจะต้องไวรัลขนาดนี้พี่คงเตรียมตัวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพี่ถามว่าคุณคิมจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
<laughs> อืม
พี่ว่านางแบล็กเมลพี่นะ
อ๋อ
เออ
ดิสเครดิต
พี่เพิ่งมาคิดได้เออ discredit พี่เพราะรู้ว่าพี่ไม่ให้อยู่แล้วอะไร
หรืออืม หรืออย่างนี้พี่แอนจะมีการฟ้องร้องกลับไหมเอาเงินกลับคืนมา
ก็ไม่แน่นะคะ พี่รู้สึกมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในจุดกำเนิดความรักครั้งนี้ก็อย่างที่เขาพูดในงานนะว่ามาจากพี่แอนนี่แหละ
เขาพูดเหรอ
เออ
ผู้จัดละครไงเขาพูดบนเวทีอะพี่แอน
อืม
เชื่อไหมพี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีเลยเพราะทุกคนแบบตะโกนกันเสียงดัง
เอาเหรอ
อ๋อ
มาก อันนี้พี่ไม่รู้จริงว่าเขาพูดอะไร แต่ว่าได้ยินชื่อตัวเองแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้
ค่ะ แล้วพี่แอ
เออ
พูดอะไร
นไม่เรียกมาพี่แอนไม่ออกมานะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าแบบขอบคุณพี่แอนแบบว่าเล่นละครผู้จัดแล้ว
เออ
อ๋อ แล้วทำให้เจอกัน
พี่อ้น ค่
อ๋อ
อ่าทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอด
ะ
เออ
แปด เดือน
อืมพี่แอนไม่ได้อยู่ในแก๊งกลุ่มของภาพตัดใช่ไหมคะ
ภาพตัดที่ว่าสลบไปแล้วเหรอไม่มีไม่มี
เออมีไหม ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นค่ะค่ะ
อ๋อโอเคแค่เสียงงานในงานมันดังเฉย
ใช่เสียงมันดังมากแล้วมีแต่คนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่จริงๆเราอยากได้ยินมากนะคะว่าเขาพูดอะไร
แล้วพี่แอนรู้สึกไหมจากเคมีวันนั้นจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงเราคิดว่ามัน
เออ
คือเราเห็นตั้งแต่ตอนทำงานแล้วว่าว่าเขามีความเคมี
อืม
แล้วก็พอเขาชอบชอบกัน เราก็เห็นตั้งแต่ day one อะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนเราค่อยๆซึมไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาแปลกใจอะไร
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่เนี้ยเราเราชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ำเสมอคือความเลียวของเขาสองคน
อืม
คือเวลาเขาหึงกันเขาก็หึง เวลาเขารู้สึกรักกันเขาก็รัก
เออ
คือเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองกันมากคู่นี้ เพราะฉะนั้นบนเวทีที่ทุกคนจะรู้สึกดีก็ตรงที่ว่าเขาปล่อยความเลียวของเขาอย่างแท้จริง มันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไร
เออ
มาเลยน่ามองแล้วก็ สดชื่นไปหมด
อืม พี่แอนมีส่วนช่วยในการแบบว่า support หรือสนับสนุนคู่นี้บ้างไหมแบบเชียร์หรือเป็นที่ปรึกษาเป็นศิรานีตอนเขาทะเลาะกัน
ไม่ไม่ไม่ค่ะ จริงๆพอแล้วทะเลาะกันไม่ค่อยมาอะไรเขาก็จะแค่เถียงเถียงกันต่อหน้าให้ได้ยินแล้วเราก็ <laughs> เราก็ทำเป็นแบบมดเป็นปลวกแบบไร้ความหมายไปตรงนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเดี๋ยวเขาหายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันค่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ค่ะ
เออเออเออ เออ
เหมือนพี่แอนเป็นตัดสายสะดือเขาทั้งคู่เลยแบบ
เออ กามเทพ
ไม่รู้คือจริงๆเขาเจอกันมาก่อนด้วยเรื่องอื่นมั้งหรือเปล่าพี่จำไม่ได้จริงๆแต่ว่าแค่แค่มาเล่นคู่กัน
เออเออเออ ในของพี่แอน
ในเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ย
ในสี่ขุนเขา
ในสี่ขุนเขาเขาเจอกันเป็นแบบเขา
อะไร
เป็นแก๊งแก๊ง
น่าจะเขาเป็นแก๊งอยู่ในกลุ่ม
คู่กัน
อ่า
เดียวพี่น้องกันแต่ว่าเขามาเล่นคู่กันเรื่องแรกกับพี่
อ่า
แต่พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่น
อ๋อ
โอเค
อ๋อไม่มีภาพมัน
นี่
มันไม่เออมันมีมันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปักปำเขาไม่ได้เราแค่รู้สึกไปเองคนเดียวอะไร
เออ แล้วอย่างนี้คิมเบอร์รี่เขา discredit พี่แอนทำให้ไปไวรัลพี่แอนมีอะไรจะแฉคิมเบอร์รี่ไหมคะตรงนี้
เฮ้ยพี่ไม่กล้าตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่กลัวไปหมดเลย <laughs> ไม่กล้าแฉอะไรเงี้ย
อ่าหรือว่าถ้าเราแต่งเองเราจะเรียกเกินกว่าล้านไหม
เออ
คิมนะคิมรวยมากนะคะ
เออ
คิมรวยมากนะคะ
เออ
ค่ะก็คงต้องแบบ พอสมควรแหละ
อ่าแสดงถ้าพี่แอนแต่งก็คือต้องสองล้าน
เออ
ได้เพื่อเอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
สะเทือนใจ
<laughs> พวกนักแสดงพวกนี้ต้องให้ให้คืนพี่ไง
เออ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเนาะ
ค่ะอ่ะถามถามอีกอันหนึ่งกรณี
ค่ะ
ของพี่นุ้ยนะคะพี่แอน
อ่าเรื่องราวที่ผ่านมาตรงนั้นพี่แอน
อ๋อโอ้โหนี่มัน
เออ
ตั้งรับ
นี่มันผ่านไปสองปีแล้วนะยังจะถามอีกเหรอ
โอ้ <laughs> นานนานนานไปพี่แอน
นานไปเหรอ
ละครจบไปพักหนึ่งแล้วเออ
สองเดือนพอ
สองเดือนเหรอเออ
สองเดือนสองเดือน
อ่า
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
ณวันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาที่มันผ่านมาพี่แอน
มันก็ผ่านไปแล้วไงใช่ป่ะคะก็
อืม
ก็ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนมีนอยหรือเครียดไหมคะตอนที่โดนเยอะๆอืม
คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นคือแอนนารักและเอ็นดูนุ้ยมากแล้วเราก็แบบคือเขาเป็นพิธีกรรายการแอนมาตั้งสี่ห้าปีเนี่ยหรอคะเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเราเห็นมันเป็นสคริปต์ที่แบบ
อืม เออ เออ เออ
พูดเรื่องเรื่องตรงนี้พอดีเราก็เลยอ่ะลองทำแบบโดนและไม่โดนอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่า
แต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบ
เออ
คนมองอีกมุมนึงมันก็ตีความว่าเหมือนพี่แบบไปแกล้งน้องอะไรเงี้ยบางคนเขาดูเป็นตลกแต่บางคนเขาก็อาจจะแบบ
เออ ไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็เออไม่ได้คิดในมุมนั้นเลยคือตอนทำเพราะ
เออ
เราไม่ได้คิดอะไรเราเอ็นดูเขาอะไรเงี้ย
เออ เออแต่พี่นุ้ยเขาบอกว่าคุณแอนทองประสมคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอามือประทับบนฝ่าหน้าเขาเลยในชีวิตเขา
จริงเหรอคะ
เออเขาบอกเป็นคนประเจิมให้เลย
ใช่ใช่ใช่มั้ง
แล้วตัวพี่นุ้ยเองแบบเป็นห่วงพี่แอนขนาดไหนครับได้มีการคุย
ก็ เดี๋ยวมันนานละก็
ใช่มันนานแล้วครับแต่ว่าได้วันนั้นได้คุยกันไหมครับพอย้อนย้อน
อ๋อมีแล้วแล้วหลังจากนั้นประมาณสองวันก็มาเจอกันที่รายการแอนนี่แหละที่แอนเพลส
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนะพยายามจะทบทวนแล้วเขาก็แม่หนูขอโทษหนูแบบเออ
เออ ที่ไปลงคลิป อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ไม่ใช่เหมือนเขาแบบที่ที่ทำให้เหมือนแบบมันมีกระแส
Drama
อะไรอย่างเงี้ยความหมายคือเขาพูดเขาพูดขำๆนะคะเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะมันแค่มีการแบบเล่นๆขำๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ อา เออๆ ค่ะ
แต่พอมันผ่านไปหลังจากนั้นอีก สามสี่ วันมันกลายเป็นแบบ
กระแสหนักขึ้น
มันมันถูกเปิดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ไม่น้อยใช่ไหมครับเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันโดนขุดเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยพี่
ค่ะแต่ เออมันมันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ